สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ สาม กับ เจ็ด นะคะ ลาวเฉพาะกิจนะ ตัวรองก็คือ เก้า กับ หนึ่ง สาม ก็ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า เจ็ด ก็ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด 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 เก้า เก้า ก็ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง ก็ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สามตัวก็ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สาม หก เด้อ หรือจะจับคู่ เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า เก้า สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ ก็รูดตัวเด่นเอานะคะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคีของเราตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง นะคะ ก็ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เจ็ด เก้า แปด สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เก้า สามตัวก็ หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ แล้วก็ หก สอง สี่ เนาะ หรือจะจับคู่เอาตรงนี้นะ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า แปด แปด สอง สอง แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง เก้า นะ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ลาวสามัคคีนี่มันออกก่อนเขาเนาะ เอาสี่ตัวของลาวเฉพาะกิจน่ะลงมาซื้อด้วยกันเด้อ จับคู่ไขว้เอานะคะ อันไหนเหมือนกันแล้วก็ไม่ต้องซื้อ อันไหนไม่เหมือนกันแล้วก็ซื้อเนาะ ไม่รู้ว่าวันนี้ลาวเฉพาะกิจมันจะมาเข้าลาวสามัคคีหรือลาวสามัคคีจะไปเข้าเฉพาะกิจนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ